เจิม skin คูคู่สุดอลังการค่ะคุณโอ้แม่เดี๋ยวมาดูกันในเกมว่าจะอลังการขนาดไหนนะคะ skin นี้แพงมากบอกเลยเธอ มาค่ะ อุ้ย skin โอ้โหปีกคือเหมือนเป็นกระดูกเลยอะยิ่งใหญ่อลังการ บานเบิ่ม ออกมา แล้ว
That's how we do it! I'll attack the Gold Fury!
งอ
Mission first,
มีท่าพิเศษไหม
fun second.
ไม่มีท่าพิเศษหรออะไรเว้ย
Okay.
ปล่อยเป็นไฟไฟเนาะ ไฟไฟ ไอ้ของฉันค่ะ อันไหนดูนี้สิ เป็นวงไฟ ออกเป็นคู่ไฟเนาะ ไป น่ากลัวรู้สึกตัวเองดูน่ากลัวมากเลย ตะวัน ปล่อยไม่โดนโง่ วงไฟ เบามากต้นเกมเบามากไม่ตายแน่ บังให้บังให้
All right, now it's getting fun.
ตีปกติได้ คิวไว้ ว้ายจะตกหลุม ช่วยเลย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย ช่วยค่ะช่วยฉันด้วย
Ah,
ตีมันตีมันเอาให้มันตายดิ
tough break. One enemy has been slain.
ลีอามันมาลวงฉันน่ะ <laughs> ย่อย โอ๊ยตายกว่าเพื่อนจะมาช่วยไม่มีใครเห็นฉันเลย ไปค่ะอันนี้เล่นคนเดียวนะคะ วงไฟ
Out of mana.
หมุน ปั่น
Be right back.
พลังไฟ ไปอ๋อไม่ถึง โอ๊ยพี่คะพี่คะมันตีหนูแล้วค่ะพี่คะโอ้
It's all right. Oh, good to know that our teammates got game.
โอ๊ย ตายอีกแล้ว เป็นเป้าหมายว่าทำไม skin ฉันมันสวยเกินไปไง เดี๋ยวกดมั่งเฮลเฮลนี่เฮลเฮลนี่ ฆ่ามั
One enemy has been slain.
นลดมากค่ะอีเมล เก็บแตกก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้วโดนล้วงอลังการอลังกิ้ว อีแค่เอียอีแค่เอียอีแค่เอีย โอ๊ยเม่
Oh, good to know that our teammates got game.
มาลาดไม่ทัน ถึง
Hey, you're the kind.
อารมณ์ไฟ ลมไฟไปถอยก่อนหอยถอยก่อน โดนลุมอีกหอย โดนลุมบ่อยแล้วกัน รอเคลียร์ขี่บ้าต้องเก็บ stack อ่ะโอ้อะไรมาอะไรมาอย่าถอยก่อนถอยก่อนแน่แน่แน่ ก็ปล่อยพลังใส่ค่ะนี่ ก็ปล่อยพลังใส่สินค้าลีอาจเห็นนะคะ ก็มองอยู่นะคะ พี่ก็มองหนูอยู่นะคะ อารมณ์ไปค่ะอีหอยกระเทย ปั่นว้าย อยู่แถวนี้ค่ะ ว้ายจะขึ้นมาทางเดิมทำไมล่ะ
One enemy has been slain.
อีแซ่ช่างนี่เนี่ย กดอีโมเลยเหรออ๋อไม่ได้กดว้ายมาช่วยเพื่อนก่อน เอานี่ไปกิน
They just messing with us at this point?
อี ปาวันปาวัน หอย
Oh, good to know that our teammates got game.
ปาวัน หอยไหล หอยไหลตีปกติอ๋อตีปกติตีปกติ หอยไหล เอาอารมณ์ไฟไป มึงปั่นไปปั่น ไป
Okay, I'm not even sure if I could have done something there.
หอย ไหล หอย ไหลไม่หอยไหลไปดิเหี้ยตายดิเหี้ยตายดิ
One enemy has been slain.
ตีปกติไอ้ห่าไม่ได้ใครได้เนี่ย เอาอารมณ์ไฟไปก่อนขยะเข้ามานะคะอุ้ยกลวยมากมานาหมดกลับบ้านก่อนหอยหลอด
Be right back.
คีบเคิร์ฟไม่ได้เคลียร์เลยค่ะมันเก็บ stack เนี่ย <laughs> แม่กลวยมากค่ะแม่กลวย อ่ะแม่กลวยออกแล้วค่ะแม่กลวย skin โครงกระดูกอลังการบานเบิ่มนี่เนี่ยโอ๊ยโอ๊ยหอยหอยออกมาจากไหนอารมณ์ปั่นไปค่ะอารมณ์ปั่นไปก่อนค่ะ อย่าขีดก่อนนะคะ เอามาช่วยเพื่อนก่อน อ๋อเพื่อนเถอะ ไอ้หอยเอ้ยมาไม่ทันโอ้
Oh, good to know that our teammates got game.
ยอะไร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  คุณพี่อย่าทำอย่างนี้กับหนูโอ้ยคุณพี่อย่าทำอย่างนี้กับหนู อีหอยเอ้ยอีหอยเอ้ยอีหอยเอ้ย หอยมาเต็มเลยค่ะโอ้ยความหอยความหอยว้ายอย่าว่าตรงนี้
Okay.
ว่าตรงนี้ทำไม ไปแล้วค่ะความหอยนี้ ว่าอะไรเมื่ออลังการอลังกิ้วกลับก่อนค่ะ บานบึ้มมาก ไม่ไหวแล้วโอ้เอาของในชิ้นเอาของในชิ้น เอาของตามที่มันจัดมาให้นี่แหละ เกลียดคิดค่ะโง่ <laughs> ลมไฟปั่นหมุนวนเวียน ยังเบาอยู่นะคะลมไฟยังเบาอยู่เก็บ stack ไปเรื่อยๆเฮ้ยอะไรกันตรงนั้นนะ พลังไฟ พ่นไปเลย อีปลา อีปลามาย่างไฟก่อนดิ ปลาย่างไฟ เออ
Got him hook, line, and
อุ้ยอีนั่นไปไหนอะอุ้ยอี แมวได้เว้ย
one enemy has been slain.
เอออีนี่มาจากนี้จากไหน
Hey, you're a kind.
มาจากไหน แกมาจากไหน เอาลมไฟไปกินถามไม่กินนี่ไม่อร่อยเหรอ ว้ายแกมาจากไหน
That was
อุ้ยมาเดี๋ยวบังให้ค่ะ เดี๋ยวบังให้ค่ะเป็นเมดนี่ค่ะจะมาบังให้เขานะคะมั่นกล้วยเกียบเนื้อเกียมโตอ้าวอีหอยกระโดดมาจากไหนแกกระโดดมาจากไหน โอ้ยอะไรทำหนู อีหอยอีปลาโอ้ยอีหอยมาจากไหนอีนี่มาจากไหน ช่วยหนูด้วยค่ะ พี่คะ ช่วยหนูด้วยค่ะ กล้วยมากค่ะแม่กล้วยมากชิด เออ กระโดดกระโดดโอ้โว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 ้งูสวืบสวาบนี่คือน้องงูสวาบสวาบถอยไม่โดนโง่จริงก็ถอย ตีปกติไม่ถึง นี่แน่พลัง ลมไฟโอ้ย เนี่ยตีเพื่อนฉันบัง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  เห็นไหมอีเนี่ยอีเนี่ย อารมณ์ปั่นหมุนเวียนวน
Good to know that our teammates got game.
อะไรที่ได้2 คิวเหรอฉันเนี่ย
Double kill.
ลมปั่นหมุนเวียนวน
Hey, you're the kind.
โดนเลย ตีปกติอะ ตีปกติโซ่นะมึงอะ ลมปั่นหมุนเวียนวน ปั่นไปไหนวะอีตัวนั้นจะเดินไปไหนกลับมาก่อน ตาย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 ไปช่วยเพื่อนค่ะ พลังลมปั่นหมุนเวียนวน อารมณ์ไฟ ไม่ตายอีหอย มันมีอิมมูนว้ายอะไรพุ่ง มา
Next time, let's try and be there.
อีหอย
Hey, you're the kind.
อย่าตีเพื่อนฉัน อีโง่อีโง่หยุดเลยนะอีโง่อีโง่ อีโง่มึงหยุด บอกให้หยุด ปั่นหมุนเวียนว น
An ally has been slain.
อีโง่
One enemy has been slain.
จะไป ไหน อีโง่ อีโง่ว้ายว้ายมันไม่ใช่เมื่อกี้กี้กี้มันไม่เมื่อกี้กี้ เพื่อนมาสอน
No sense being upset, brah.
น่ะ
Show 'em what you can do next time.
อารมณ์เสียตายเลย ออกนี่เลยค่ะไม่เป็นไรขอออกของก่อน ปีมันเงกมากค่ะโอ้โหแล้วก็จะเกิดโคตรนานดูเพื่อนเล่นก่อนอีเมลนี่ อีเมลค่ะช่วงนี้ฉันชอบเล่นอีเมลอยู่ค่ะ อีแมวเล่นมันค่ะฉันชอบมากดูสิ ดูมันสิงูกระโดดงูกระโดดมาฉันเกิดแล้วค่ะมาอู้ออกของก่อนออกของ ออกสมุดกันค่ะ สมุดม่วงก็คือสมุดเขียวใน ROV ค่ะ มาช่วยแล้วค่ะ หลบไปค่ะปั่นหมุนเวียนวนค่ะ อะไรคะอะไรคะ พลังลมปั่นหมุนเวียนวน ไปตาย โอ๊ย ว้า
Oh, good to know that our teammates got game.
ยพี่คะ พี่จ้าพี่กระโดดนู้จะพี่
Oh, shoot, brother!
โดนลมปั่นหมุนเวียนวนตายไปค่ะ พลังลมไฟปั่นหมุนเวียนวน อ้าวถอย อีแมวตีมัน แมวตีมัน แมวโซ่มัน
Oh, he's kind of moving on him right now.
โอ้วางดักหน้าบ้านก่อนว้าวรู้สึกว่าตัวเองจะลึกเกินไปบังให้ค่ะบังให้บังให้อีหอยบังไม่ได้บังไม่ได้อีหอยบัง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 เดี๋ยวขายถั่วให้ก่อนนะคะ ขายถั่วก่อนอีกระถอย
It was going so well.
ขายถั่วว้ายพลังลมปั่นหมุนเวียนวนปั่นหมุนเวียน วนปั่นหมุนเวียน
Oh, he's kind of moving on him right now.
วน
Oh, not bad, bro.
อีเวนวนคือฉันเองค่ะ โอ้ยกลางดง กรีนเลยค่ะมันจะออกเป็นยังไงออกของกันอ๋อ
Double kill.
กล้วยมากชิด
Save yourself. Okay.
รอเกิดค่ะเกิด กระดงกระดง จะบอกว่า skin ที่เล่นอยู่เนี่ยไม่ได้ซื้อนะคะมันมีคน boost skin ค่ะฉันก็เลยอัดคลิปเลย <laughs> เก๋ไหมเก๋ไหม ใครก็ไม่รู้มัน boost skin ค่ะ โอ้ยต้องนานต้องนาน อีเมลเลยด้วย ปั่นหมุนเวียนวน พลัง
One enemy has been
นกเพลิงสังหารอุ้ยอะไรมาหลวงคนนี้โอ้ยโอ้ยจะมาหลวงฉันด้วยโอ้ยกูตายแน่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 กับพี่หรอโอ้
Strongest usually get focused the most.
ยแมงหมุนเวียนวนกับพี่ หรอ
I know. Nice, that was clean. Oh, good to know that our teammates got game.
ใช้บัตรตายบ่อยมากนะหลังๆเนี่ยนะ ไม่ไหวเลยนะ
One enemy has been slain.
อ๋อฉันว่านะ ฉันต้องออกเกราะแล้วแหละ ไม่ไหวแล้ว สหบาทาลงไม่หยุดเลย3 คิวเองจะโดนพิมพ์ด่าวินี่รอบได้ไงเนี่ยฮะ นี่รอบได้ไงคะอูหยีเนี่ย
Radical!
อู หยี อูหยี
Retreat middle lane.
โอ้ออกของครับโอ้
Careful middle.
หยีโอ้หยี อย่าทำน้องสิ ปั่นหมุนเวียนวน ปั่นหมุนเวียนวน อู้ยังก็แรงอยู่นะฉันเริ่มแรงแล้วฉันเริ่มแรงแล้ว พลังลมปั่นหมุนเวียนวนเว้ย อย่าไปยุ่งกับฉัน จะร้องฉันเหรอ ฉันโลนะโอ้เธอคิดการใหญ่เธออย่าคิดการใหญ่ว้าเธออย่าคิดการใหญ่แท้ เธอคิดการใหญ่แท้พลังลมปั่นหมุนเวียนวนแล้วก็เอางูไปกินเลย ตีปกติตีปกติไปไม่ถึงเว้ย ว้า
Oh, good to know that our teammates got game.
วตี กูอีกแล้วค่ะอ้า ยอ้ายแบบ
Hey, you're the kind.
อะไรอะตายได้ไงอะ หอย นี่จะเกินไปแล้วนะอีวามาน่าอีลามาน่าหอยแฮวหอยแฮวแฮวอะไรเนี่ย
One enemy has been slain.
โอ้โห ต้องออกดูดเลือดแล้วไหม ฮะ เผื่อจะช่วย save my life เมื่อกี้ก็กดเกาะไม่ติด กดอมตะแต่มันได้กดเกาะ โอ้โหตาย6แล้วเนี่ย โดนลวงไม่โอ้โหตายเยอะสุดในทีมเลยคือโดนลวงไม่ไหวเลยว่า ต้องระวังอีงูเสร็จระวังอีลาวาน่าวามาน่าหอยหอยหอยอะไรต่างๆอีกอะ สองหอยเลยค่ะ หอยมาเต็มเลยค่ะ ลมปั่นหมุนเวียนวน
Enemy ultimate incoming.
มันเนี่ยมันมาอีกแล้วเนี่ยอีงูมันมาอีกแล้วมันจะเอาฉัน ว้ายพี่คะ มันจะเอาหนู
Okay, I'm not even sure if I could have done something there.
มันจะ เอาหนู พลังลมโง่โลกโลกสังหารไม่โดนอีกโง่จริงลมปั่นหมุนเวียนวน
Hey, you're the kind.
เอาแท้ ลมปั่นหมุนเวียนวน
Next time, let's try and be there.
ปั่นหมุนเวียนวน
Oh, good to know that our teammates got game.
ว้าย ว้าย อีห่าอย่ายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกูค่ะจะเข้าข้างหลังมาทำไมคะ อย่าเข้ามานะคะ ปั่นหมุนเวียนวนนะคะ <laughs> เคลียร์ขีดก่อนนะคะ ลมปั่นหมุนเวียนวน ว้ายบินหนีก่อน
Be right back.
เครออกของฉันว่านะฉันออกดูดเลือดดีกว่า
Help!
มันชิ้นไหนวะ
On my way.
On my way.
Lifesteal มาไม่ไหวแล้ว ออกดูดเลือดดีกว่า เลือดฉันมีแค่ 2,000 นึงเหรอโคตรน้อย เวลาเล่นแทงเลือด 3,500 4,000 เลย ลมปั่นหมุนเวียนวน ไม่โดน ตรงนี้ตีอะไรแชร์ครับ นี่ตีอะไรแชร์ พลังวิหกเพลิ งสังหาร
One enemy has been slain.
ปั่นหมุนเวียนวนว้ายนี่มันก่อนอันติหนีออกมาก่อนค่ะฉันเป็นนกไฟค่ะฉันไม่อยู่บนน้ำ
Oh, good to know that our teammates got game.
ค่ะ ลองปั่นหมุนเวียนวน คลิปฉันได้3 kill เองอ่ะอุบาทมาก
You have slain an enemy.
ตีปกติได้ kill เฉยพอตั้งใจเล็ง skill ไม่โดนค่ะ วาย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 แม่แม่ชิดกล้วยชิดแม่ชิดชิดกล้วยกล้วยกล้วย
They just messing with us at this point?
ชิดแม่ชิดกล้วยอ๋อตรงนั้นตรงนั้นตายแน่มันตายนี้แม่ชิดกล้วย อ้าวตายห่า
Oh no. Next time, let's try and be there to help.
ลมปันบนเวียนวนสถานโลการเอาเกาะไปหอยพลังโยกของว้ายสังหารไม่มายอมสังหารเลยปั่นหมุนเวียนเลยว้ายปั่นหมุนเวียนวนปั่นหมุนเวียนวนว้ายปั่นหมุนเวียนวน ว้ายปั่นหมุนเวียนวน
Hey, you're the kind!
อย่าเกือบตาย
Have reached your port.
อุ้ยชิดแม่กล้วยชิดชิดกล้วยชิดว้ายชิดชิดชิดปั่นหมุนเวียนวนอย่าเข้ามาไม่อนุญาตค่ะ ฉันปล่อยอันติไม่ค่อยโดนเลยโง่มาก โยกเพลิงสังหารฉันเนี่ยมึงกระโดดมาทำไม โยกเพลิงสังหารเอายังไม่มี โยกไหนก่อน พลางลมปั่นหมุนเวียน ถอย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 ค่ะถอยค่ะกลัวค่ะแม่แม่กลัวแม่แม่แม่กลัวมากค่ะ แม่แม่กลัวแม่
I'm not even sure if I could have done something there.
ว้ายแม่แม่กลัว แล้วแม่แม่กลัวแม่แม่กลัวอย่ายุ่งกับแม่แม่ นี่อีเวนโอ้โอ้พลังเว้ยพลังโยกเพลิงสังหาร ตายไปซะ
Show them why they shouldn't doubt you.
โดนค่ะนี่โดนค่ะปั่น หมุนเวียนวนอันนี้ก็จะเดินไปทางโน้นอีหอยอุตส่าห์ดักหน้าอ๋อช่วยด้วยค่ะอีปลากระพงตี
One enemy has been slain.
อีปลากระพงตีฉันไม่ได้ปลาเว้ยถอยก่อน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 ก่อนเว้ยแม่มึงชิแม่มึง นี่มึง
An ally has been slain.
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยปั่นหมุนเวียนวนค่ะปั่นหมุนเวียนวน ไปแล้วค่ะ อีปลากระพงทีมมาถอยมา อุ้ยแม่มึงชิแม่เว้ยเว้ยพี่คะพี่ ขนาดนี้เลยเหรอ เอาขนาดนี้เลยเหรอ ดูดเลือดออกมาเนี่ยไม่ ได้ช่วยอะไรกับ
Oh, good to know that our teammates got game.
ชีวิตเลยนะ ฮะ เอาชนะแล้วเหรอ
That's how we do it!
สกอร์อีชันนะคะ ไหนเนี่ย75723ไหนดู damage ดิ30,000โอเค3โอ้โหอีเมล damage 39,000โคตรเยอะถึง30,000ถือว่าโอเคค่ะ ไม่น่าเกลียด